หนุ่ม กรรชัยถูกกล่าวหาแรงอยู่มานานไม่เคยมีเรื่องกับใคร โลดแล่นในวงการบันเทิงมานานจากพระเอกละครสู่พิธีกรข่าวรายการชื่อดัง อย่างหนุ่ม กรรชัยกำเนิดพลอย เราจะเห็นผลงานของเขามากมาย และเป็นที่รู้จักของคนทั้งประเทศ ซึ่งล่าสุดไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เมื่อจู่ๆทนายเดชากิติวิทยานันท์โพสต์เฟซบุ๊กทนายคลายทุกข์ระบุข้อความบอกว่า เท่าที่รู้จักหนุ่ม กรรชัยโหนกระแสมาเป็นเวลานาน หนุ่มไม่เคยฟ้องใครยกเว้นว่าสุดจะทนแล้ว ทนายคลายทุกข์ หลายคนไถ่ถามว่าเกิดอะไรขึ้น ทนายเดชาได้โพสต์ลิงก์ข่าวให้ทุกคนเข้าใจตรงกัน พบว่าเป็นข่าวที่บอกว่า แฮชแท็ก พิธีกรรายการข่าวดังฟ้อง แฮชแท็ก อาจารย์ออส ปมกล่าวหาเป็นเจ้าพ่อมาเฟียข่าว มาเฟียโซเชียล ต่อมาบอก FC ทนายคลายทุกข์ทุกท่านที่ติดตามเพจทนายคลายทุกข์ จะรู้ว่าวิจารณ์แบบไหนติดคุก วิจารณ์แบบไหนเป็นวิจารณ์สุจริต กฎหมายยกเว้นความผิด ผมให้ความรู้ทุกคนทุกวันในฐานะที่เป็นทนายความที่มีใบอนุญาตว่าความ การที่เราไม่ได้มีความรู้ทางด้านกฎหมาย แต่เรามีความรู้ทางด้านอื่น หรือจบสาขาอื่น ที่ไม่ใช่สาขานิติศาสตร์ การแสดงความคิดเห็นท่านต้องระมัดระวัง มิฉะนั้นท่านอาจจะถูกดำเนินคดีข้อหาหมิ่นประมาทได้ ด้วยความเป็นห่วง ย้อนกลับไปถูกยกให้เป็นพ่อพระแห่งยุคนี้สำหรับหนุ่ม กรรชัย กับการช่วยเหลือสังคม และบทบาทผู้ประกาศข่าวที่ทำเอาเจ้าตัวนั้นกลับมาเปรี้ยงปร้างอีกครั้ง ที่วันนี้จะมาเปิดเผยทุกประเด็นตั้งแต่จุดเริ่มต้นของการมาเป็นผู้ประกาศ เจอดราม่าถูกหาว่าสร้างภาพ เป็นมาเฟียในวงการสื่อผ่านทางรายการดัง มีคนบอกว่าช่วยเหลือสังคมสร้างภาพ ซึ่งหนุ่ม กรรชัยก็ได้ตอบประเด็นนี้ว่า ผมไม่เคยไปบอกว่าผมทำอะไร ให้เงินทุนการศึกษาลูกของลาลาเบล2 ปี ผมก็ไม่เคยบอก แต่ที่มันหลุดออกมาเพราะเขาถ่ายรูปแล้วแอบเอาไปลงมัน ถึงเป็นข่าว ผมไม่ชอบสร้างภาพ เป็นมาเฟียวงการสื่อ ห้ามทำให้โกรธ เรื่องนี้มดดำพูดเอง มันมีลูกค้าที่จะซื้อแล้วดึงไป เราก็ปฏิเสธลูกค้าคนอื่นจนสุดท้ายไม่ซื้อ แล้วเขาไปซื้อรายการ เราบอกว่ามีสินค้าตัวนี้เราไม่เข้ารายการ แต่สุดท้ายก็ได้คุยกัน ผมไม่ได้เคียดแค้นหรือโกรธมดดำเลยว่าเราเป็นมาเฟีย มีเรื่องกับเราไม่ได้ สรุปคนในวงการมีปัญหากับพี่ได้ไหม ก็มีได้ มีกันเยอะแยะ สมัยนี้ต่อหน้ายิ้มคล้อยหลังไปก็ด่ากันละ มานั่งเอาคำคนมาพูดในหัวเรา มันไม่ไหว